สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกแค่ประมาณเกือบกว่าประมาณ3 เดือนกว่าก็จะสิ้นปีแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะที่ กำลังวุ่นวายกับงานอยู่เนาะหรือไม่ก็ หยุดงานเพราะว่าติดโควิดเนาะใช่ไหม ใช่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กินข้าวหรือยังคะน้องพิมมากินตำซั่ว ด้วยกันนะคะค่ะ พูดแล้วก็รู้สึกอยากกินพอดีเลยนะคะตำซั่วตำมั่วตำป่าอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะเข้าที่เข้าทางน่าจะกินแล้วแบบ บรรยากาศก็ให้เป็นใจนะคะ กินตำอะไรดีตำซั่วเหรอตำมั่วตำป่าตำอะไรก็อร่อยเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคน กินกับปิ้งไก่แซ่บๆฮ้อนๆ ก็คงจะดีนะคะ คงจะดี รสชาติก็คงจะแบบ อร่อยเวอร์ใช่ไหมคะ ยิ่งโตยิ่งสวยวซานขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย1 เดือนใช้ดินสอเขียนคิ้วกี่โหลคะหมูไม่ถึงโหลนะคะ ทุกคนขนาดแท่งเดียวยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าแท่งมันหนามาก แท่งใหญ่นะคะสอเขียนคิ้วพิมพ์มันแท่งใหญ่มันไม่ได้จุดหลุดแบบว่า น้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะใหญ่ ใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่เวอร์นะคะ ใช่จ้ะแท่งใหญ่มากเลยนะคะสอเขียนคิ้วพิมพ์ก็ถามว่าใหญ่ใหญ่แบบไหนไม่ได้ใหญ่แบบว่าเท่านิ้วโป้นะคะ ทุกคน อันนั้นมันเขียนครั้งเดียวมันก็ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหมายถึงว่าใหญ่เนี่ยก็คือใหญ่ใหญ่พอประมาณกับสอเขียนคิ้วของเราอะ่ะ ก็ไม่ได้เล็กนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันใหญ่ ถ้าใหญ่เท่านิ้วโป้เขียนครั้งเดียวก็คงจบแล้วใช่ไหมคะ ก็จะใหญ่พอประมาณเท่ากับสอเขียนคิ้วนั่นแหละนะคะ คออยู่ใสคอหายไปกับเสื้อแล้วนะคะ ทุกคน ถามว่าคอหายไปไหนหายไปกับเสื้อนะคะ เสื้อพาคอหายไปแล้วนะคะทุกคน สังเกตได้ว่าพิมจะไม่มีคอนะคะ เพราะว่าเสื้อทำให้พิมไม่มีคอนะคะ ทุกคน เชื่อไหม เชื่อปะ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ทุกคน ใครที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ พิมพ์นับวันยิ่งสวยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เป็นพิเศษบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า มันจะต้องเปลี่ยนไปกับสถานการณ์นะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนไปกับปีแต่ละปีแต่ละปีว่าเราจะ ทำบุคลิกยังไง เป็นแบบไหนอะไรยังไง เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ
ฉันแต่งให้เธอรู้ไหมก็อยากให้เธอได้ยินและเปิดฟังมันซ้ำๆถึงเพลงนี้มันจะไม่พอเท่าไหร่